สำหรับวันนี้นะคะเป็นการ
นี่แหละนี่แหละ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะ
นะคะเอาขอเป็นภาษากลางนิดนึง 11 โมงจะเป็นงานแถลงข่าว ชาวใต้ศรีราชามาเป็นระยะเวลายาวศรีราชาในวันนี้ค่ะก็ขออนุญาตสรุปคุณสุมนทาคุณเขมนิจคุณจำนะคะมีคุณวิชาญคุณยุพาคุณจ้าจ้าจ้าได้เลย ได้เลยนะ 19 สิงหาเราประชุมกันตั้งแต่เวลา 15 นาทีประธานฝ่ายพิธีสงฆ์ก็ได้เรียนให้ที่ประชุมทราบว่าที่จะเช่ามาแล้วก็วางจุดซึ่งในวันที่ 6 การทำข่าวแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ทางด้านมทรของไปอุทิศส่วนกุศลที่จะให้คนมาทราบว่าฝ่ายสื่อสาร ฝากมาบอกว่า
หน้าผาเยอะหมาผาไม่สามารถจะชัดยังไงเสียเงินไปจัดดอกไม้หน้าผาให้ไม่สวยนะหมาไปนี่ก่อนจะทานนี่ก็ ป้านะ
ในวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 ณ วัดจุกเชอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีคุณสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี การจัดงานประเพณีบุญสารทเดือน10ของชมรมชาวใต้ศรีราชานี้ ถือเป็นการจัดงานบุญ ที่เป็นการรวมกลุ่ม พี่น้องชาวใต้หลายๆกลุ่ม และประชาชนในพื้นที่ ใกล้เคียง เพื่อร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการร่วมแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นของสังคมไทย สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานมี3ประการดังนี้คือ 1. เพื่อร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม ประจำถิ่น ให้คงไว้ในสังคมไทย 2. เพื่อให้กลุ่มพี่น้องชาวใต้ และครอบครัว ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมประเพณีงานบุญสารทเดือน10 3. เพื่อเผยแพร่ประเพณี พื้นบ้านของชาวใต้ ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป การจัดงานปีนี้มีกลุ่มเป้าหมาย เป็นพี่น้องชาวใต้ในจังหวัดชลบุรี และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ใกล้เคียงไม่น้อยกว่า 1,000 คน กิจกรรมในงานนอกจากจะมีการตักบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ และมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ของโรงเรียนวัดบ้านนาจำนวน 10 ทุน โรงเรียนบ้านเนินตองจำนวน 20 ทุน และโรงเรียนวัดจุกกระเชอจำนวน 30 ทุน แล้วยังมีกิจกรรมหลักอื่นๆอีกเช่น ของการชมประเพณีแอหมับ ประเพณีการชิงเปรต ชมการแสดงมโนราและศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้จากเยาวชนรุ่นใหม่ 3. การช็อปสินค้าและอาหารพื้นเมืองอีกมากมายภายในบริเวณงาน 4. การแข่งขันปีนเสาน้ำมันชิงธงพร้อมเงินรางวัล ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมงานบุญและเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้ ทั้งศิลปะด้านการแสดงและอาหารพื้นบ้านของดีภาคใต้ เพื่อร่วมสืบสานและอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานต่อไปนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานและที่ปรึกษาชมรมทุกท่าน